ซั่นมีผู้ใส่บ่ได้ใส่เสื้อดอกใส่จงกระเบน
ฝัน
ฝัน บาดนี้เจ็ดอีหยังเลยอีพ่อเพิ่นน่ะ375เพิ่นว่าซั่น
คือ
375เมื่อเลขออกมื้ออื่นเช้ามาก็พิมพ์ไปหามุนตการเฮฮาเจรัดมานี่แม่นวลก็ยังเคยลืม
มันสิลืม
<laughs> มาสองสามมื้อมาดังโป้งปังแล้วแน่เขาว่ากูจะเป็นชื่อตั้งไหนล่ะ <laughs> นั่นล่ะค่ะ
เออ
อืม งวดนี้เด้บัดนี้
ก็นี่แหละงวดนี้แหละ
ก็งวดนี้ล่ะ
งวดนี้
งวดนี้แหละหนูฝันมือเลขออกเลยเลขออกปุ๊บมือนี่มือเลขมาหนูนอนฝัน หนูเสียดายเพราะว่าหนูหันไม่ได้เป็นรุ่นเลขบ้านพ่อใหญ่เฮฮาหนูอยากไปนอนเกลือกัน
อืม
อันเฟื่องเล่านะสั่งมันใส่เข่าเล่า
ข่อยว่าสิเจ้าเตะต้นกล้วยก็ตั้
ฮะ
งเป้าไว้น่ะ
บ่
เออ
โอ้คอยอัตเตรียมรถงวดนี้หันคอยจังไหนคอยแกสิได้ไป
ไปรุ่นน้ำกันเด้องวด
แมนเพราะว่าคอยเตรียมการไว้แล้วคันคอยถือกัน5775งวดนี้นะคอยจะไปอยู่บ้านเฮฮา
ฟังบ่รู้เรื่องดอกมันเป็นดนตรี
จะไปอยู่บ้านเฮฮาต้นกล้วยมุนนะคอยยันเจ้าไม่ได้กินหมาก ขาสั่นนี่เตะแห้งคือหยังนี่
เจ้าบ่โดดน้ำแม่นบ่งวด
ฮะ
งวดนี้โดดบ่น้ำ
อัน บ่คิดอยากโดดแหม
บ่คิดอยากโดดน้ำ
แม่นคอยอยากเฮ็ดแบบว่าอันกิ้งไปตามหญ้าเลย
เอาให้มันสะใจไปเลย
เอาให้มันสาใจแล้วอ้าก็ถึกแล้วก็จิ
เออ
นะ
เออ
มันคอยก็สิมีความสุขนะ
ตัวใดก็ตัวใดถือตัวใดบัดนี้
เนี่ย กับฝันเห็น357เนาะก็สิซื้อ357อ่ะเด้
อืม
ฝันได้แต่ตองวดเดินมา
ฝันได้แต่งวดเพิ่นก็บอกว่า อัน ตัวเดียวของอีพ่อนะมีตัวใดเพิ่นก็บอกว่ามี7
จ้ะ
เพิ่นก็ว่ามี7ก็เลยว่า357แล้วก็7557มันในเจ้าก็เลยบอกว่าเมนวนก็เลยบอกว่า เอา3553แล้วเอาโดดๆเลยจำนี่แหละ <laughs> นั่นแหละค่ะมาตรงกับเลขดังหลายค่ะ
อืม
มันนี่ก็ผัวอันผู้ผัวนะผู้อัน ผู้อยู่เฮียน ฝันว่าเขามาส้นรถเจ้าของทั้งที่เจ้าของขับรถบ่ได้เจ็บดาก
อืม
จ้ะ
ทะเบียนรถรุดออก764ไปพร้อมแน่บาทนี่
อืม
นั่นแหละค่ะ มัน
764อีกแล้ว
แม่น พ่อใหญ่เล่
อืม
เจ้าของมันนะเฮาฝันเพิ่นว่า
647นั่นแหละ
มื้อนี้เจ้าขี่รถหยังมา
มอเตอร์ไซค์
มาผู้เดียวบ่
มาผู้เดียวแล้วค่ะมาแต่หน้าแล้วค่ะหน้าแหล่ๆดำๆนี่แหละค่ะคนอีสานแซ่บคือหยัง
อืม
เจ้าก็คนอีสานว่ะ
แม่นค่ะคนอีสานแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องตำบักคุ้งตำซั่วตำมั่วลาบก้อยซอยแซ่บเม็ดตะเลือดคุ้ยเลือดงวดแซ่บไปเบิดค่ะพี่น้องคนอีสาน
เดี๋ยวนี้ขณะนี้อยู่บ้านดุงดิครับเดี๋ยว
อีสาน
แม่นค่ะอยู่บ้านดงนะคะอีสานคักๆค่ะแต่คนที่ได้อยู่บ้านดงเย็นค่ะ
อืม อำเภอหยัง
อำเภอ
อันอำเภอหยังเนออยู่บ้านดงเย็น
อำเภอบ้านดุง
อำเภอบ้านดุงนี่แหละค่ะ
<laughs>
นี่แหละค่ะ เพิ่นไปเห็น
คนดาคนอีสานน่ะ
เพิ่นด่าคนอีสานนะคะเพิ่นอ
อืม
เออ
ยู่บ้านดงเย็นครับพี่น้อง
อืม
จ้าแต่ว่าพ่อแม่เพิ่นก็ไปแต่ที่ตนเนาะให้เยยเยยอยู่กับเพิ่นก็บ่ได้ห่างบ่ได้มีดอกค่ะ
อืม
แต่ว่าลูกเพิ่นให้โซ่ซื่อๆ
เออ เออ
ก็เลยเห็นเพิ่นนั่นเห็นเพิ่น พ่อแม่บ่เพิ่นบ่คิดความทุกข์ของพ่อแม่เนาะ
ครับ
ว่าพ่อแม่น่ะทุกข์ใจขนาดใดค่ะ
ค่ะ
อืม
อ่า
นะคะ ไม่สนานแล้วเนาะค่ะเนาะ คนอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะแซ่บทุกอย่างค่ะพี่น้อง
รักกัน
บ่เชื่อมาลองเบิ่งค่ะ
ลาบงัวนี่ติลาบก้อยซอยแซ่บ
<laughs>
ลาบก้อยซอยแซ่บแซ่บเบิดพี่น้อง
ตำบักหุ่งแห้งสุดย้อน
ตำบักหุ่งแห้งแซ่บปลาแดกน้อยให้พี่น้องสีกันเป็นตอนเป็นตอนนี่แหละค่ะเขาคนอีสานแท้จริงเจลตำเจลก็แซ่บค่ะ
ดี ให้เจ้าเลือกเกิดอีกเอาเจ้ายังอยากเกิดเป็นคนอีสานวะ
ฮะ แม่นค่ะเว่าไทยบ่คล่องค่ะ <laughs> พี่น้องเอ้ยนี่แหละมันแซ่บค่ะเห็นเลือดควายเลือดง่วนก็มีซอยจุจะแซ่บๆกับแม่นแซ่บเบิดค่ะ
ครับ
นั่นแหละค่ะนี่คือเอิ้น อีสานเพราะว่าเฮ็ดให้ใส่หน้าเนาะ
ค่ะ
ปลูกบักทั่วบักแตงปลูกบักอื้อบักอิหยังปลูกเบิดมีแต่คนอีสานปลูกค่ะคนไทยเพิ่นบ่ได้มาปลูกน้ำมันหรอกค่ะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะนาแลๆนี่ก็ปลูกเขา
อันนี้ก็คือกู้เขา
เฮ็ดเลี้ยงเฮ็ด
กู้
มาค่ะ
เลี้ยง
เขาค่ะพี่น้อง
เฮ็ดเลี้ยงประเทศชาติอยู่
ตาดำ
เฮ็ดเลี้ยงประเทศชาติอีสานนี่แหละค่ะแซ่บคักแซ่บแน่ค่ะ
นี่ก็อีสานนี่ล่ะค่ะ ค่ะ
คนก็แซ่บ <laughs> เว้าเรื่องแซ่บมันแซ่บไปเบิดทุกอย่างค่ะคนก็แซ่บพี่น้องเว้าเรื่องเลขกันดีกว่างวดสีฮอดนี่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ฝันต่องวดแล้วพี่น้อง เมื่อเลขออกถืออยู่37เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เอาเจ้าถือยุติ
ค่ะ
ว้ายก็พิมพ์ไปแล้วเด้ยี่37นะคะ
อืม
อ่า
ซื้อ36มันบ่อันมันอันเนาะ
อ่า
36อันได้ซื้อ 37
สามหนูไอ้36อันก็ซื้อ37ค่ะพี่น้อง ถือแต่บ่ได้เงินนะคะพี่น้องมันอยู่ทุนค่ะ
โอ้
อยู่ทุนค่ะพี่น้อง
เอายังดีอยู่เจ้า
แมน แมนบ้านนี้ก็เหลือแต่เกิบใส่ค่ะพี่น้อง <laughs> สุยวุดวัดเลยค่ะสุยเหลือแต่เกิบใส่พี่น้องกันเว้าเรื่องเลขเนาะแล้วก็ตกกลางคืนมากับมานอนฝัน
ค่ะ
มาลาเอ้ยเพิ่นว่าจังซี่เพิ่นก็เอิ้นลาอยู่เพิ่นว่า <laughs> อันเลขมันสิออกนี่หัน357เพิ่นว่า
ค่ะ
ยันเจ้าของลืมเนาะค่ะเนาะกับพิมพ์ไปหาผู้นั้นผู้นี้ว่าจื้อคอยซอยข่อยในเด้อข่อยฝันเห็น357เพิ่นก็เลยว่าจังซี่
จ้ะ
อันโตเดียวของอีพ่อเท่าใด77เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นว่าจังซั่นอย่าลืม7เพิ่นว่า
เออ
จังซั่นก็เลขงวดนี้มันก็สิมี7อีกเนาะค่ะเนาะ
แห้งยัง
เนาะ
เอาว่าไปเลย
ค่ะ
มาจากนั้นแล้ว
มันบ่ได้ยินเสียงนั่นเป็นอีกบ่แห้งๆเจ้
แฟ นอยู่เฮือนน่ะแฟนอยู่เฮือนน่ะเพิ่นก็ฝันว่า คนมาส้นรถเพิ่นทะเบียนรถเพิ่นหลุดออก764พี่น้อง
อืม
จ้า764ทะเบียนรถหลุดเพิ่นว่า บัดนี้เมียหันเมียผู้เป็นเมียนี่ไปซื้อเลขไว้แล้ว ลอตเตอรี่ค่ะ357เอาไปเสี่ยงไว้ในหัวมันนอนผัว <laughs> เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ให้ผัวฝันบ่ไปเสี่ยงไว้
ผัวฝันค่ะพี่น้องเขาฝันว่าเขาได้เมียใหม่เสยพุ่น <laughs>
เอาลอตเตอรี่ไปไว้ใต้หมอนผัว
โอ้ย จ้านี่แหละค่ะ เอาไปไว้ใต้หมอนผัวนี่ค่ะ นี่แหละค่ะ นี่ค่ะ เอายัดใส่เบิดนี่
257 357
จ้า
757
จ้า
มัดทุกใบนะครับลงท้ายด้วย57
จ้า แม่นเอาไปยัดใส่หัวมันนอนเพิ่นเราฝันว่าแม่ยิ่งมามักเพิ่นว่าเพิ่นได้เมียผู้เดียวคืนเดียวสองคนเพิ่นว่า
ครับ
แม่ยิ่งมากอดมาหอมเพิ่นก็เลยว่าได้ขี้เขาว่าหอยมันสิเหลือบ่เพิ่นนะ
<laughs> ขนาดเจ็บเจ็บดาก
แล้วก็จะเจ็บดากอะค่ะก็เลยมวนน้ำเพิ่นค่ะ
เอาเจ๊ขอช่วยทั้งนี้นะคะ
<laughs>
นี่นะคะเนาะนี่ละค่ะ นี่ละค่ะ เอาไปเสี่ยงไว้หัวมันนอนเพิ่น
357
ลงท้าย57นั่นแหละค่ะ แต่ว่าตอนฟันได้สามตัวนะ
จ้า
ลงท้ายด้วย 57ทั้งนั้นนะครับพี่น้องครับ
แมน แมนค่ะ
357
นี่ละค่ะ
ใบที่แรกมันได้ตรงๆเลยตัวนี้ 357
แมน 357ค่ะ วันนี้มันก็มาตรงกับเลขดังเพิ่นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเฮาก็ฝันไปแล้วเฮาก็ซื้อก่อนเพิ่นหั้นนะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะก็จัดจวดไปแล้วค่ะ ออกบ่ออกบ่รู้แต่ว่าได้มากแล้วค่ะ
แล้วก็ไปให้พ่อบ้านเอาไปไว้ใต้หมอนพ่อบ้านพ่อบ้านกับฝันว่าได้เมียใหม่
นี่ละ แม่นได้เมียใหม่สองคนเลยค่ะเพิ่น เขามายองเพิ่นคักแน่ผมนะ
เถือกแล้วเลข
ฮะ
เถือกแล้วเลข
ก็เลยถามมาได้ขี้เขาบอกมันบ่เหลือเขาเพิ่นว่า ว่าก็เลยหัวจักมันหยังเขาคือฝันจังซั่น
357โตของวัดกุฎแฮงวัดวังพานตน
แม่น แม่นก็เล
แต่ก็เห็นอยู่จอมปลวก
ยจัดจวดไปแล้ว
แม่น
ไปซ่องเห็นอยู่จอมปลวกกับตัวนี้ล่ะค่ะ
ค่ะ พี่น้องเนาะ มากกระจัดน้ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะเนาะ นี่ละค่ะ ว่านี่ก็สิซื้อทะเบียนรถ8764เนาะ แล้ว
อืม
ทะเบียนรถนะคะ กับสะกับนี่แหละค่ะ มีสำนีเนาะเพราะว่ามากไปแล้วฝันไปแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ฝันดีเนาะ
เสี่ยงไปแล้วเสี่ยงแล้วว่า
ฝันแต่ต้องวด
ฝันแต่ต้องงวด เอาลอตเตอรี่มาเสี่ยงเบิ่งกับฝันว่าได้ไปเกี่ยวเขาเนาะพี่น้อง
ครับ
เกี่ยวเขาเต็มทุ่งนา เพิ่นว่าแม่ก็เลยบอกว่าเอามึงบ่ไปเกี่ยวเขาเอาของมึงบ่มีแต่ห่วงใหญ่ๆผมนะมึงเอาให้มันได้เด้อมึงอย่าให้ผู้อื่นให้ มึงอย่าให้ผู้อื่นเด้อเพิ่นว่า เลขตัวนี้ละคือนำละพี่น้อง
<laughs>
<laughs> นี่ละค่ะ357ค่ะวิ่ง7 ค่ะ
357
357วิ่งเจ็ดเลยนะครับ
เจ๊จินดาเพิ่นฝันต้องงวดงวดนี้เจ๊จินดาเพิ่นจะไปยุ่นอยู่บ้านเฮห้ารัดมานี่เด้อ
แม่นค่ะ อยู่บ้านเฮฮารัดมานี่ค่ะสิหาคนขับรถไปค่ะ
อืม
แมนเพราะว่ามันบ่มั่นเลยเพราะว่าผัวล็อกประตูไว้ค่ะย่านเมียกระโดดหนี
ล็อกประตูเฮียนไว้เตี้ย
ล็อกประตูเฮียนไว้ค่ะเวลารุนเลขมันมีความสุขนะคะเนาะเฮาหาเงินได้จังใดก็บ่สู่ถือเลขนะพี่น้อง
แมน
เพราะว่าหยังเงินเทวดาเฮาอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงวาสนาเฮาถือกหน่อยถือกหลายเฮาก็มีความดีใจเนาะพี่น้องเนาะอยากมีหมองใดแบบกระโดดแล้วก็ไงบุบวับบุบวับเลยค่ะพี่น้องมักค่ะ
อืม
เป็นคนที่มักเลขค่ะเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เนาะ
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
นะ
ตัวใดแท้ๆ
357กับ8764เนี่ยค่ะ
ครับ
ทะเบียนรถเจ้าของเนาะค่ะแล้วก็วิ่ง 7ค่ะพี่น้อง
ครับ
เนาะค่ะเนาะโศกๆมันๆรวยๆน้ำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะสัวัสดีค่ะรวยๆเฮงๆนะคะ
อ๋อ ครับ คร บ สวัสดีคร
สู้ตายค่ะ
ับ ครับ
ค่ะเจ๊จินดาเดี๋ยวค่ะอันมี357แล้วก็8764นี่เอาทะเบียนรถมา
สวัสดีค่ะ
แมนทะเบียนรถค่ะ
ท่านแยก ให้
แฟนฝันว่า
FC
เขามาส้นรถ ทะเบียนรุดออกเบิดเลยทั้งหนาพังเบิดเพิ่นมาจังสั้นนะคะ เพิ่นมาจังสั้นเพราะว่ารถเนี่ยไม่ได้ขี่ไปใส่เลยจอดอยู่เฮียนนะคะคนขับ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นป่วยค่ะ
เอาเจสู้ให้ FC นะให้เพิ่นไปแยกเองเนาะค่ะ
นี่เนาะค่ะเนาะ
อันตัวอัน
นี่เนาะค่ะเนาะไปคั่วออกเองเนาะค่ะเนาะ
ไปให้ไปคั่วเอง
<laughs> นี่ค่ะ ไปคั่วเองค่ะ นี่ละค่ะ
อ๋อเลขเจจินดา
357พี่น้อง FC ก็ตัดเอาเองเนาะ8764เป็นทะเบียนรถเนาะเจ๊
จ้าแล้วก็วิ่งเจ็ดค่ะพี่น้อง
วิ่งเจ็ด
จ้า
ขยัน
เละ ขยันแล่นตัวเดียวค่ะ
เจ็ดมาแหงเนาะ
เจ็ดมาแห้งค่ะ
เจ๊จินดาฟันต่องวดประจำวันที่16พฤศจิกายน2564นะคะ
จ้า
รางวัลที่1งวดประจำวันที่16เลขที่ออก
จ้า 357
ขอบคุณเจ๊จินดาหลายๆครับเสียงเพลงสิมาแทรกขอบคุณหลายๆครับ
จ้า
ค่
สาธุค่
ครับสวัสดี
ะ
ะ
ครับ
สู้ผู้สู้คนเด้อพี่น้องเด้อ
เอา